แจ็คพอตเลยเนาะอันใครตัวพี่มาพี่ได้น้ำพี่มาตั้งไกล <laughs> อันมาขับมาสองชั่วโมงกะกะขับมาจากบ้านอันเบิ่งเห็ดด้วยจ้ะพี่น้องอันนี้อยู่สนามหญ้าจ้ะ อันอัดคลิปลง YouTube ก็หาหมองเฮ็ดคลิปเนาะได้น้อยได้หลายก็ว่า กัน กับไปยังเสียจ้ะ อย่าเศร้าอย่าเวียนหัวกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเก็บกันขอไปเอาถุงก่อน นี่ ค่อยเอาเด้อจ้ะ มันหนาวมันบ่ใหญ่เลยจ้ะ มันหนาวแล้วมันก็ไม่โตแล้ว เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเมื่อคืนนี่จ้ะอากาศอันหิมะลงแล้วมื้อนี่จ้ะ หิมะมันลงแล้วจ้ะ จะไปเอาดอก ดอก เนี่ยนะโอ้ยช้ำมันช้ำ เพราะว่าหิมะมันลงเมื่อคืนนี่จ้ะเอ้ยมันหนาว อันนี้แกะได้ อันนี้แกะได้ แกะบ่ได้นี่ ติดแน่น คือสีบอนบ่ใหญ่เลยค่ะเฮ็ดทางนี้ เดี๋ยวค่อยสิไปเอาอีกทางหนึ่งมันก็บ่ใหญ่คือกันนะจ๊ะเนี่ยมันช้ำแล้วหัวมันเริ่มช้ำแล้วจ้ะเพราะว่าหิมะมันลงจ้ะพี่น้อง อืมอากาศมันเย็นแล้วจ้ะ มันสี่ห้าองศาเลยจ้ะ บ่ใหญ่แล้ว เอาไปยังจะให้มันเน่าถิ่มเนาะ อืม เนี่ยจ้ะ รถ ตรงนี้ นี่ตรงนี้สองดอก ตรงนี้ก็สองดอก ยังมันเกิดที่สองดอก โอ้ เนาะ พี่น้องเบิ่ง เห็ดดำมันหนาวจ้ะ มัน เนี่ย เป็นแถวไปเบิดเลยจ้ะมันยืน มันยืนดำคือลือ ผู้เฒ่านี่จ้ะ นะ เนี่ย เบิ่งต่อจ้ะ เฮ้ย นี่เฮ้ย นี่ อือฮึ ประมาณนี้จ้ะ กากสากพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะแม่น หลายคักใหญ่พี่น้องเบิ่งก่อนนี้จ้ะโอ้ยใหญ่คักโอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อคัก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 อีหลีให้พี่อาโตได้บ่
หนูอายเขา อัดหนูเลยหนูขี้เหร่
บ่
อ๋อมาหนูเลย
ขอจักหน่อยแหน่
จ้า
อันนี้น้องเด้อค่ะที่บอกอันป้าเฮ็ดให้เขามาเอาจ้ะป้าเห็ดดำจ้ะ
โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนก็ไปมอเดี๋ยวเพื่อนก็ไม่เห็นหนูในเฟซบุ๊กอีก
อันซื้อ อันบ่แต่บ่ได้บอกหรอกว่าผู้ใดอะจ้ะแต่ว่าอันแต่เบิ่งกะเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่กำลังพี่มาออสโลพี่ก็เลยแวะมาอันนี้จ้ะเห็ดดำมันถือให้น้องก็จ้ะนี่จะโกน้อยแท้จ้ะนี่จ้ะพี่น้องงามงามคักจ้ะนี่จ้ะเบิ่งพี่น้องคนเหยียบ <laughs> เหยียบจนว่าเละตุ่มเปะจ้ะ <laughs> ห้อยเขาเหยียบ <laughs> เบิ่งจ้ะห้อยเขาเหยียบ <laughs> ตะลิโตนเน็ตแต่ <laughs> ลิโตนคนเก็บนี่ก็ได้ <laughs> ก่อนจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่สนามหญ้าแต่คนรู้หลายคนมาเก็บหลายข่อยก็ใช้มือดึงเอาเด้อจ้ะนี่จ้ะอันนี้ห้อยเขาเก็บเขาเขาเอานี่ก็อันนอกโอ้ยเบิ่งพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอยู่สนามหญ้าก็จั่งซี้แหละค่ะไปสิเอามีดไปเอานี่หญ้าหลายจ้ะตัดเอาไปเป็นหลุมโอ้ยจ้ะอืมคัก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 เนาะจ้าก่อนก่อนสวยจ้าสวยจ้าเนาะเก็บอาหารมันให้จักหน่อยจ้า นี่ดอกน้อย ทางนี้ เพื่อไปเอาถุงมาใส่ เก็บใส่ถุง ตัดแล้วก็กองไว้ ว่าก็ประมาณยี่สิบกิโล น้องบางอย่างยี่สิบสามสิบกิโลจ้ะ สามสิบกิโล สามสิบสี่สิบกิโล เอาให้เบิดจ้ะ เสียดาย มาเอาทางนี้ นี่จ้ะเฮ้ย สะอ่อนมันเพิ่นพี่น้อง เฮ้ย สั่น นี่จ้ะ ค่อยๆหั่นจ้า อืม อืมยากเนาะพี่น้องเอ้ย อันติดหญ้าหญ้ามันหลายจ้ะ หญ้ามันติด กอเห็ดดึงยาก งานใหญ่เลยคืนนี้จ้ะ งานใหญ่ เอออันนี้บ่ทันได้ตัดก็มีตัวนี้ข้อยก็คิดว่าข้อยตัดเบิดแล้วโอ้ย ทันได้ตัดเด้นั่นน่ะ สารมีด โอ้ ให้ชมวิวก่อนนะคะ บ้านอยู่ติดทะเลอะจ้า นี่เด้อมื้อนี้แดดส่องวันที่สิบเจ็ดตุลาจ้ะ มื้อนี้แดดส่อง แดดส่องคักส่องแน่จ้ะ มานั่งล้างเฮ็ดมาเฮ็ดความสะอาดเห็ดอยู่ข้างนอกนี่จ้ะ อันอันนี้บ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ แล้วก็มีทางอันเฮ็ดที่แล้ว เก็บมาสองป่าจ้ะอยู่ในป่า อยู่ในป่าอันนั้นป่าที่ไปเก็บมือนั่นบ่ทันได้ล้าง อันนี้จ้ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ล้างแล้วนะจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เอามาวางอยู่เนี่ยจ้ะ อันนี้สนามน้ำยาหน้าบ้านจ้ะ เดี๋ยวไปล้างเห็ดไปดึงอันเอาหญ้าออกก่อนเด้อจ้ะ <laughs> ภาษาหญ้าซื่อๆนี่ดึงออกเนี่ย มันเฮ็ดอยู่นั่นนั่นพี่น้องจ้าข่อยสิบอกให้ เป็นหยังข่อยจังเฝ้า มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะจ้ะข่อยสิบอกอันใครอัน หมู่พี่น้องมาคอมเมนต์นะจ้ะ ก็บางคนก็จะมาคอมเมนต์ว่าทำไมรีบๆทำไมเก็บมีหญ้าทำไมเก็บไม่สวย ทำไมอย่างงั้นอย่างงี้ อันนี้ก็สิเว้าม้อยสิเฝ้าสู่กันฟังเด้อจ้ะว่าแม่นหยัง แล้วโทรศัพท์ข่อยคลิปข่อยอัดคลิปบ่ได้พร้อม ข่อยคุยกับอันวัก vaktmester ของอันประเทศนอร์เวย์เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าเป็นยามรักษาการหมู่บ้านนะจ๊ะเป็นอัน เขารักษาการหมู่บ้านเป็นคือจังเป็นรปภบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเขาเขาตัดหญ้าแล้วเขาก็ซ่อมอีหยังซ่อมนั่นซ่อมนี่ซ่อมไฟซ่อม อันแนวทุกอย่างอ่ะข่อยถามแล้วแล้วข่อยตัดได้บ่เห็ดนี่ไปเก็บอันถามแล้วจ้ะ แล้วข่อยก็เก็บเห็ดนี่อยู่หน้าประตูทางออกเขาเลยอะจ้ะ อันคนย่างเขาย่างออกเขาก็ถามเห็ดมันกินได้อยู่บ่ข่อยก็อยากอายเขา แล้วเขาก็ข่อยก็ถ่ายวิดีโออันลงคลิปอันเขาก็ก็เบิ่งเขาก็ถามข่อยก็ต้องกดทิมข่อยก็ อันนี้ มันเป็นวันเสาร์อะจ้ะวันเสาร์คนก็หลาย เข้าเข้าออกออกหลายคักอันข่อยว่าข่อยสิไปยามมื้อธรรมดาบัดที่นี่ข่อยอยู่ไกลอะจ้ะป้าอันเฮ็ดหม้องนี้จ้ะข่อยเคยอยู่หม้องนั้นข่อยเก็บมาสามปีอะจ้ะ อันนี้ข่อยก็บอกน้องอีกสองคน อันอยู่แถวนั้นที่เจ้าเห็นอยู่ในคลิปนั่นนะ น้องให้เขาไปเอาเพราะว่าข่อยย้ายหม้องแล้วบัดที่นี่ข่อยไปออสโลไปเมืองหลวงของนอร์เวย์ ข่อยก็ไป วันเกิดหมู่อะจ้ะบัดที่นี่ข่อยก็เลย ข่อยก็เลยแวะไปเบิ่ง บัดที่นี่ข่อยก็ได้ข่อยก็เห็นเออมันออกอยู่บ่มีคนไปเอาอันน้องที่เขาไปเขาก็เก็บอยู่ด้านหลังข่อยเลยบอกเออเดี๋ยวข่อยไปด้านหน้าเด้อจ้ะ ข่อยก็ไปด้านหน้าอันเอาไปโลดด้วยสันอัน ข่อยก็ไปแล้วข่อยก็ ของน้องอยู่ด้านหลังเดี๋ยวข่อยจะให้เบิ่งคลิปเลยจ้ะมีแต่ดอกตุ่มๆมาจ้ะดอกงามๆของข่อยเออเดี๋ยวข่อยไปเอาดอกบานนะจ้ะข่อยสิเอาไปขายอะจ้ะ <laughs> ข่อยอยากได้น้ำหนักกิโลน <laughs> เออมาหัวหมออันบ่ขี้โกงดอกจ้ะเฮ็ดอันนี้ผู้ใดก็ไปเก็บได้จ้ะเนาะแต่ว่ามันเป็นดวงข่อยสิสิได้เฮ็ดบ่ล่ะ ข่อยก็เลยได้ อันนี้ข่อยก็สิตัดออกเอาหญ้าออกแล้วก็ปัดอัน ปัดขี้ดินออกจักหน้อยแล้วข่อยก็ไปล้างน้ำจ้ะไปล้างน้ำข่อยก็สิขายทั้งเหงาจ้ะเพราะว่าคน อันคนที่ซื้อเห็ดน่ะเขาบางคนเขาสิให้ลวกบางคนอยู่ไกล เขาก็สิให้ลวกก่อนเขาสิลวกก่อนว่าอัน ลวกแล้วก็แช่ฟรีซไว้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ ส่งส่งให้เขาอะจ้ะ ส่งแล้วมันสิคันบ่ อันอากาศมันร้อนบางเที่ยมันอัน ตอนนี้มันหนาวแล้วมันคือสิบ่เสียดอกจ้ะแต่ว่ามันสิเหลืองเห็ดมันสิบ่งาม อันเขาให้ลวกให้เขาแล้วก็สิส่งอันแช่ฟรีซไว้แล้วก็ส่งไปรษณีย์แล้วก็อัดโฟมไปอะจ้ะบ่บ่ให้มันอันนั้น บ่ให้มันละลายอะน้ำแข็งมันละลายอะจ้ะ อันนี้ข่อยก็ซ้ำนี่ สิได้กวงงามๆอะจ้ะ บ่ยากบ่เย็นซาเอาหญ้าออกซื่อๆอะจ้ะเนี่ย มันก็บ่ยากจ้ะ อันที่ข่อยบ่โงยคืออยู่ในป่ามันย้อนหยังหญ้ามันแทงหญ้ามันแทงเข้ามาข้างในนี่จ้ะเนี่ยมันติดอยู่ด้านในเนี่ย เห็นบ่จ้ะมันติดอันนี้โงยมาบ่ได้งัดขึ้นมามันก็แตกปั้วบ่เป็นกอมันสิบ่งามอะจ้ะ ราคามันสิเบิดมันบ่มีราคา ราคามันสิตก <laughs> คันบ่มีคนซื้อข้อยก็จ่งไว้กินเองจั่งว่าข่อยบ่มีเห็ดกินน่ะจ้ะว่าขายเบิดก็ขายเอาแต่เงินค่าน้ำมันค่าทางด่วนข่อย ค่าน้ำมันข่อยเติมเจ็ดแปดร้อยโครนพู้นแหล้ว ล่อไปเท่าใดอะสามพัน ค่าน้ำมันสามพันบาทตีเป็นบ้านเฮาพู้นแหล้ว ค่าทางด่วนอีกเด้ค่าทางด่วน อันนี้ข่อยขับไปสองชั่วโมงครึ่งข่อยไปนั่นข่อยไปเอาเห็ดนี่สองชั่วโมงครึ่งอันนั้นเว้าขากลับมาล่ะกันขาไปนี่บ่บ่ต้องไปนับ เพราะว่ามื้อนั้นข่อยไปข่อยข่อยไปเอาเห็ดอยู่อั่นอยู่ป่าเห็ดข่อย ข่อยไปเอาเห็ดอยู่ป่าเห็ดข่อย อันทางนั้นข่อยขับไปสามชั่วโมงครึ่งอะจ้ะ ทางนั้นต้องนั่งเรือ นั่งเรือไป ข้ามฟาก ข้ามฟากไปเอาเห็ด อันนั้นแฮงแฮงหลายจ้ะอ่าอันนั้นป่าใหญ่ แมวนี่ก็เลย ตื่นเบิด เนี่ย ข่อยก็ดึงหญ้าออกมาจั่งซี้จ้ะ เด้อ บ่ทันได้แล้วง่ายเห็ดถั่วอีกเกือบกะตาหนึ่งอะจ้ะเบิดมื้อละมื้อนี้ <laughs> ก็สิเบิดมื้อละ <laughs> เฮ็ด บ่ยากดอกเห็ดนี่ ข่อยก็สิได้กินข่อยสิตากแห้ง คันข่อยได้เมียไทยแล้วข่อยสิมาจับสลากให้พี่น้อง ข่อยสิให้พี่น้องอันอยู่ทางเมืองไทยจับสลากกัน สิได้ผู้ละครึ่งโลข่อยสิเอาไปประมาณสิบกิโล สิบกิโล แล้วก็สิแบ่งจับสลากเอาได้ผู้ละครึ่งกิโล ให้หลายกว่านั้นบ่ได้เพราะว่ามันขนไปบ่ได้ข้อยอยากขนอันแนวกินมาให้อีแม่ข้อยกินนำ ให้พระคุณแม่ คุณแม่คุณน้องพี่อ้ายน้องกิน อาหาร ก็สิขนไปบ่ได้เบิดดอกจ้ะข้อยสิบ่สัญญาว่าข้อยสิได้ไปบ่หาเงินก็หายาก ค่าเครื่องค่าหยังอะจ้ะ ปากกัดตีนถีบอยู่ไสก็คือกันน่ะจ้ะคันคนมันสิบ่รวย คันรวยก็รวยไปตั้งโดนแล้ว <laughs> แม่นบ่สิห้าสิบปีแล้วยังบ่รวยเลย <laughs> คนสิรวยมันก็รวยไปแล้วตั้งแต่สามสิบแล้ว เขาว่าซั้นแม่หญิงก็ได้ ห้าสิบก็ยังบ่สายบ่ สายหยังตำหมากกินซั้นบ่สิเฮ็ดหยังได้ <laughs> เว้าเกินนะยายปูนี่ก็ได้ <laughs> เป็นอิหยังสูคือเว้าแนวหั้น ก็จั่งซี้ล่ะ ให้มีอยู่มีกินไปเรื่อยก็พอแล้วสิเอาหยังหลาย มันแต่บ่มีเก็บผู้ใดสิเอาหยังมาเก็บน้อ หากินไปมื้อมื้อส่งบ้านส่ง ญาติกินสู่พี่น้องกินแม่กิน หาไปจั่งซี้จ้าบ่แม่นโตผู้เดียว หัวหน้าครอบครัว แม่นบ่จ้า โอเคพี่น้องเด้อพี่น้องเดี๋ยวซึ่งเซียน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่รับชมคำติชมคำติคำชมนี่เป็น สิขอบคุณหลายๆนี่สิเป็นอันอิหยังนะเป็นเป็นครูสอนให้ข้อยเด้อจ้าอัน ข้อยยินดี ยินดีอย่างยิ่งที่ ที่ อันพี่น้อง มาติชมข้อย เนาะขอบคุณมากๆนะคะอ่าออคุณไม่เอาบองบนปูไปตายายกรุปเนี่ยนะไอ้มือคลิปไอ้จับไอ้มือกรุปคลิปไอ้จับมือถ้าแบบประสัดยังจะน่าแบบสัตว์โนปฏินอร์เวย์นะจ๊ะยังเจ๊ให้ปฏินอร์เวย์นะ ประสัดเวียไปชอบเครเงียจ้ะ โอเคสวัสดีค่ะ